ก็โดนแล้ว
ทำไมเราไม่พุ่งเหลาไปเลยเนี่ย
กล้าลงวะพี่อย่างเงี้ย
ลงนี้ลงได้นี่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เนี่ยอันนี้ก็ลงได้พี่ทัน
โอ้ยผมไม่กล้าลงว่ะกลัว
ไอ้ขี่ขึ้นไม่เอานะ
ขึ้นได้นะ
ไม่ไหวอ่ะ
แต่ขึ้นตรงๆขึ้นไม่ได้มันต้องขึ้น นี่พวกระดับโลกมันลงกันหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เนี่ยอันดับบ้านเราแหละ
มันใจมันไปทางมันไปเหมือนทางเรียบเลยเหรอ
อันนี้อันนี้เราขึ้นตรงไปเลยได้ไหมเนี่ยเราตรงเลี้ยวไหนได้ไหม ขึ้นไปยอดเขาเลย
เกินสีแล้วเนี่ยปั่นเฉลียงเฉลียงขึ้น ตั้งนะ
ปั่นกันแล้วครับ
ปั่นปั่นไล่ดีจีครับ
ปั่นเล่นนะเปลี่ยนบรรยากาศนะ
เขื่อนระบม
เดี๋ยวจะไปเข้าป่ากันครับ
แต่เราก็จำได้แต่ว่าดอกส้มเสี้ยวส้มเสี้ยว ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
เฮ้ยข้างล่างนี่มันทางแท็กนี่
ไม่ใช่สิ
เออทำไมเราไม่ลุยข้างล่างกันนะ
ดอกส้มเสี้ยวดอกส้ม
ดิ่งเอาไปเลยดีทั้งแท็กทั้งแท็ก
เขาตกปลากัน
ชาวประมง
เฮ้เธอนั้นเป็นลูกบ่าวบ้านไหนแวบแรกที่หันไปมันเข้าใจอย่างแรง เฮ้เธอไม่รู้ว่ามาแต่ไหนมาทำให้ฉันหวั่นไหวแล้วลงไหลอย่างแรง ก็อยากจะเดินเข้าไปหาไปทักแล้วเล่นกับเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไป ไอ้พวกผู้ชายที่เคยเล่นกันครั้งก่อนต้องหยุดเอาไว้ก่อนเพราะตอนนี้ จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมเล่นกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้น จะเอาเธอแค่คนเดียวอย่าทำให้เสี้ยวเราเลี้ยวลบได้ไหม เพราะรักเธอจนหมดใจจะมอบให้เธอไปทั้งกายขอเพียงแค่เธอมารักกัน ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ
รักจริงก็ให้แม่มาข้อแต่ถ้ารักว่างหลอเดี๋ยวให้พอไปยิ่งพี่บ่าวยังโสดยังซิ่งอาจจะดูนิ่งๆแต่ที่จริงผมอายเดี๋ยวเผยชัดเป็นว่าชัดลายให้เธออธิบายผมจะได้ชัดเจนนะสาวเฮ้อ จะเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อผมคนเดียวนะจริงไหม เธอจะไม่แลงกับใครจะยกให้ผมไม่ทั้งใจจะมีแค่ผมเท่านั้น จะเอาผมแค่คนเดียวไม่ทำให้เสียวแล้วเลี้ยวเพื่อลบแน่นอน จะบอกว่ารักบางอ่อนจะบอกฝันดีก่อนนอนนี่เธอไปใจได้เลย
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมแลงกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้น จะเอาเธอแค่คนเดียวอย่าทำให้เสี้ยวเราเลี้ยวลบได้ไหม เพราะรักเธอจนหมดใจจะมอบให้เธอไปทั้งกายขอเพียงแค่เธอมารักกัน ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะอ่ะบอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครก็ไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนหนึ่งฉันนั้นมันน่ะมีแต่รักจริงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉัน ให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันตีโป่ง
ยาง
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือเศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากข้าวยากมากแพงเงินทองไม่พอใช้จะมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน
พอไม่ถึงบาทล้อนะ เพราะเดี๋ยวน่าจะไปตะไกลเลยเมื่อวานเลยเนี่ยไปกันเป็นแก๊งเลย วันอาทิตย์คนเยอะไหม ข้าวเผลอ ถึงยาก
อ่าได้นะ
เออใช่ใช่ใช่ถ้าแรงได้ก็ได้เออ
ได้แค่นั้นแหละชัน
แล้วแม่งแล้วแม่งโค้งอีก
นี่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 กำลังฟิต
กล้องกล้องพร้อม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 
ลบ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  เอ่อ พี่เจี๊ยบอยู่ตรงนี้กูว่า ดูดูท่าทางการส่งแล้ว
โอ้
เสียฟอร์มเลยกู
คุณไม่มีรันเวย์เลย
เออ
คุณออกจากเกตคุณก็จะบิน
เออ
ยังไม่ได้ระยะเทคเลย
เออ
อะดิ่ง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 
คุณออกจากหลุมจอดคุณก็จะบินเลย
โอ้หักโค้งนู้นใครขึ้นได้สุดยอดเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมถ่ายให้เดี๋ยวผมถ่ายให้ นะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงเดี๋ยวผมถ่ายให้
เออดิ่งลงมาเลยอ่ะ
นู่นไงก็ไปนู่นเลย
เนี่ย นี่นี่ครับพี่เจี๊ยบ
หักมานี่หักมาหน้าผม
โอ้ย โอ้พี่เจี๊ยบตัวนี้พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
ต้องเลี้ยวมานี่
เพราะตรงนี้มันหักไม่ได้ใช่ไหม
เอาเลย นี่ครับช่างตั้ง ห้าวห้าวนี่นะแต่ละคน ไหน
เยี่ยมมา
นี่เกียร์ครับ เฮ้ยเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
จำดิจำดิ โหเมื่อกี้ตอนขี่ตรงข้างในขาขึ้นหรือขาไปมือไม่เหน็บไม่กินเลย นี่เลย ชาเลยฮะ พี่เด่นโชคพี่นี่ของรุ่นอะไรเนี่ยของอะไรแน่เนี่ย
ของฟอกกันแหละแต่เป็นตัวตัวเก่าตัวแรกๆซื้อมาสองปีแล้วตัวรีโมทซื้อมาเก้าพัน ดูนี้ติดฟอกเลยเนี่ย ฟอกดำแดงแบบของพี่เจ๋งอ่ะ
เฮ้ยนี่นะหัวหัวเขื่อนหัวเขื่อนหัวเขื่อน
ไอ้เหี้ยเน่งตกใจ
แล้วลงไปกระโดดตีนกาเล่นกันในน้ำมันน่ะลงก็พุ่งไปในน้ำเลยนะเขียนไหม
เนี่ยลมมุมเนี่ย
หรือหนึ่งพี่โดดเลยหรือหนึ่งไอ้จะโดดขี่อ่ะขี่ขึ้นเขื่อนอ่ะ
ไปเจอกองสวยก็ไปกลับบ้านดีกว่า
แล้วต้นยูคามันก็ล้มเป็นทางไปเรื่อยแล้วอ่ะ